ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy นี่เป็นไง ไม่ bad ไม่ได้แล้วกับรถคันนี้ โอ้โห ใครว่า bad นะครับ พิมพ์ bad เข้ามาในคอมเมนต์เยอะๆนะครับ กับรถคันนี้เจ้า BMW นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล BSI ยังเหลือนะครับ กับเจ้า BMW คันนี้นะครับ ถึงสิ้นปีนี้นะครับ หรือระยะทาง สองแสน โลนะครับ เรามาดูกันว่าทำไมผมถึงว่ามัน bad จริงๆ แค่แค่เห็นจากรูปก็น่าจะรู้นะครับว่าของแต่งแบบครบครันนะครับ วัยรุ่น bad boy เริ่มด้วยอันดับแรกเลยนะครับ บี บี เอส ขอบ สิบเก้า ครับ ขอบ สิบเก้า นะครับ ชุดแต่ง M โรงงานนะครับ สติกเกอร์ลายสวยงามนะครับ แล้วผอมสเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้ ไฟหน้านะครับ ติดฟิล์มสีฟ้ามานะครับพวงมาลัย M Sport นะครับ คันนี้โอ้ท่อก็ท่อแต่งของแต่งแบบล้นๆนะครับ และตัวนี้นะครับ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กับเจ้า BMW ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้ กับราคาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท โอ้โห ราคาจะบ้าไปแล้วนะครับ ของแต่งเยอะๆอย่างนี้ ราคาอย่างนี้ แดดร้อนๆอย่างนี้ โอ้โห สุดจริงๆครับ กับเจ้า BMW ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เหลือ เหลือเงินกลับบ้านด้วย แต่แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าในกรณีที่จัดเงินเกินเงินเหลือเนี่ย อยู่ที่ประวัติลูกค้านะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ลูกค้านะครับ เราสามารถดันให้ถึงสุดได้ ถ้าลูกค้าประวัติดีจริงอะไรดีจริงนะครับ อยากทราบราคารายละเอียด เอ้ย คุณตุ้ย เป็นอย่างที่คุณตุ้ยพูดไหมว่าจัดได้เกิน จัดได้จริงครับ ลองทักมาคุยที่ ไลน์ แอท บี เอ็ม Auto เก้าเก้า นะครับ Facebook BM Auto Car นะครับ YouTube BM Auto Car TikTok BM Auto Car เรามีทุกคำตอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไว้ใจได้เลยว่าเราเอารถสวยๆ รถดีๆ มานำเสนอลูกค้าแน่นอน ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้า BMW ห้าสองศูนย์ ดี ปี สิบเก้า คันนี้นะครับ รีบมาจับจองด่วนนะครับ บอกได้เลยว่าด่วนด่วน เน้นเลยว่าด่วน ยังไม่ลงขายก็มีกระแสแล้วนะครับ คันนี้นะครับ พลาดไม่ได้เป็นขาดเนี่ยฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ